SHIBA INU จะเข้าถึงราคา ศูนย์จุดห้า ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของชิบะด้วยกันเนาะ ก็มีคำถามนะครับว่าชิบะเนี่ยจะสามารถแตะ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก Finboard นะ เขาก็ใช้ข้อมูลของ Google Brand นะครับ ซึ่งใช้ เอ ไอ ในการหานะครับ เขาบอกว่าปัจจัยอ่ะที่จะทำให้ชิบะถึง ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ได้นะครับ ฉะนั้นโทเค็นเนี่ยต้องเพิ่มเป็นประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ Coin Market Cap แล้วเขาบอกว่าชิบะตอนนี้มีมูลค่าถึง ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับ จะต้องมีมูลค่าการตลาดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์ คือประมาณ สองแสน เลยนะครับ ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว เป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ แบงค์เขาก็กล่าวไว้ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นปัจจัย สาม ประการที่ราคาชิบะ จะไปถึงขนาดนั้นได้นะครับ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แบงค์เขาเน้นย้ำถึงอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกนะครับ คือวาฬนั่นเอง ตอนนี้ถ้าเกิดได้ดูเรื่องของธุรกรรมของชิบะเรียมเนี่ยนะครับ เขาก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะ ฉะนั้นอัตราการเผาผลาญของชิบะเรียมอ่ะคือ สี่ร้อยสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นปัจจัยเนี่ยหลักของชิบะเรียมคือจะต้องมีการเผานะครับ และอย่างที่สองคือ เรื่องของธุรกรรมของวาฬจะต้องมีการเพิ่มขึ้น ตอนนี้ระดับอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านครั้งนะครับ ต่อจำนวนบล็อก ก็หมายความว่าจำนวนของชิบะนะครับ จะมีการเพิ่มขึ้นได้ เนื่องจากการเพิ่มจากธุรกรรมของวาฬ สาม นะครับ คือเรื่องของ productivity นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ต่างๆ แล้วเป็นโปรเจกต์ที่จะต้องมีการคลอดออกมา ที่เป็นผลพลอยจากชิบะเรียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Metaverse DApp หรืออะไรก็ตาม อันนี้จะเป็นผลพลอยได้ที่จะเพิ่มราคาของ SHIBA INU ส่วนตัวผม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเผานะครับ ฉะนั้นรอสักหน่อย รอมีเงินมาสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะจัดการเผาเองให้เยอะขึ้นนะครับ เหมือนกับตอนเดือนสิงหาเนี่ย นะครับ ตอนนั้นอะราคามีการเพิ่มขึ้นเนาะ ราคาไอตัวการเผาของ SHIBA INU วันหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มันก็สามารถทำได้นั่นแหละ นะครับ รวมถึง ต้องดู Market Cap ของ Bitcoin ด้วย เพราะว่าชิบะนะครับ มาถึงแรงบนๆแล้ว นะครับ ฉะนั้นมันจะไปเกินกว่านี้ Market Cap จะเลยกว่า Bitcoin ก็ยังไม่สามารถทำได้แน่นอนนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป เราไปรับชมอีกข่าวด้วยกันดีกว่า ช่วงนี้นะครับมีการเพิ่มขึ้นของวาฬนะครับ คือมีการทำธุรกรรมที่ผิดปกติถึง สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวของวาฬใน Into the Block เขาบอกว่าการไหลของโทเค็นมากกว่า สี่จุดห้าสอง ล้านล้านโทเค็นนะครับ แล้วก็เขาก็มีการวัดเรื่องของไอตัวของการที่ชิบะเนี่ยมีแรงเทขายนะครับ คือจำนวนเหรียญที่ทำการไหลออกเนี่ยอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสาม พันล้านดอลลาร์ คือ สองหมื่นเก้าพัน ล้านชิปนะครับ แล้วก็เมื่อยิ่งอีก สอง วันก่อนในวันศุกร์นะครับ ตัวเลขนี้สูงถึงประมาณ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสาม ล้านชิบะ ก็หมายความว่าจาก สองแสน เหลือ สองหมื่น แปลว่าชิบะเนี่ยมีเม็ดเงินที่ไหลออกน้อยลงนะครับ เป็นเพราะว่าบิตคอยน์ขึ้นมา สามหมื่น ด้วย เตรียมตัวนะครับ ใกล้กับวัน เอฟ โอ เอ็ม ซี ชิบะจะมา แต่การมาก็เป็นการมาชั่วคราวนะครับ เพื่อจะต้อนรับกับ เอฟ โอ เอ็ม ซี นั่นเอง ข่าวต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ scam นะครับ อันนี้ Shiba Army Scam Alert นะครับ เป็นบัญชี X เขาบอกถึงเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้นะครับ มีคำเตือนเรื่องของเว็บไซต์ เอ็น เอฟ ที Airdrop และ Telegram นะครับ ข้อมูลที่ที่พยายามหลอกลวงเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิตอลนะครับ มีการเชื่อมโยงกับกระเป๋าเหล่านี้เป็นกระเป๋าอันตรายแล้วกัน อันนี้เป็นการแจ้งจาก Shib Army นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาปี สองพันยี่สิบสาม ก็เหรียญนะครับที่ที่เพิ่งโดนไปก็น่าจะเป็นตัวของชินะครับ ที่เป็นตัวของเหรียญ เอ็น เอฟ ที นะครับ ช่วงนี้ก็มีสแกมระบาดพอสมควร มันรับชมในเหรียญฝั่งของ Dogecoin ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก Dogecoin เนี่ยก็มีการโพสต์นะครับถึงเรื่องของภาษีนะครับ คนที่เป็นแกนนำจริงๆคือชายโตชิเบโตชินากาโมโตะนะครับ คนนี้ชื่อบิลลี่มาคัส เป็นผู้ร่วมก่อตั้งกับกับเอ่อ Dogecoin อีกคนนะครับ ชื่อแจ็คสันพาเมอร์นะครับ ร่วมก่อตั้งกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และเขาก็ได้โพสต์ลง X หรือ Twitter นะครับ แสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งโพสต์ X เนี่ย โดยชื่อเดิมก็ชื่อว่า Unusual Wall นะครับ อ้างถึงข้อมูลของ Fed Reserve เกี่ยวกับชาวอเมริกันถึง ห้าสิบห้าจุดแปด ล้านคน ซึ่งปัจจุบันมีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี และคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของประเทศ โดยเจ้าของนะครับ ครึ่งหนึ่งของความมั่นคงนะครับของของอเมริกา ซึ่งรัฐบาลจะค่อยๆสกัดโดยวิธีการเก็บภาษีนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ผู้ก่อตั้งอย่าง Dogecoin ก็ได้ตอบโต้อย่างรุนแรงนะครับ แล้วมีคำวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรัฐบาลกำลัง อ่ากำลังน้ำลายไหลเกินกว่าจะเก็บภาษี เงินที่เก็บภาษีไว้แล้วนะครับเมื่อพวกเขาเสียชีวิตรัฐบาลกำลังน้ำลายไหลเกินกว่าจะเก็บภาษี เงินที่เก็บภาษีแล้วเมื่อเขาเสียชีวิตอันนี้เป็นคำย้ำของชิเบโตชินากาโมโตะวันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับในปีสองพันยี่สิบสาม FLOKI ได้เปิดเผยหน้า X เขาจะมีโปรเจกต์ที่กำลังเตรียมในวันที่ผมบอกคือยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันยี่สิบสาม นะครับก็ FlokiFi เริ่มแล้วนะครับจะมีโปรเจกต์อะไรอีกน่าสนใจมาก เพราะตอนนี้ FLOKI ราคากำลังขึ้น นะครับแล้วผมคิดว่า FLOKI เนี่ย น่าจะขึ้นไปอีกสักสองวันนะครับที่เป็นราคาแรงจริงๆนะเดี๋ยวก็คงจะมีการย่ออีกเนื่องจาก เอฟ โอ เอ็ม ซี FLOKI เตรียมประกาศสำคัญอีกครั้งนะครับในวันที่ผมกล่าวนะ ซึ่งเขาโพสต์ใน X นะครับหรือ Twitter ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ฉะนั้นตามข้อมูลของ CoinMarketCap ราคาของ เหรียญ FLOKI เพิ่มถึง สิบเจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆคือ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางกระดานนะ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ ที่ ศูนย์สี่ ตัว แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างน่าประทับใจนะครับ ฉะนั้น อ่า ก็อย่างที่ผมได้รายงานไปคือ สิบเจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ น้อยไปนะครับ เขาบอกว่ามันมีการเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ราคาของ FLOKI ไม่ได้ตัวชี้วัดนะ ว่าตอนนี้นะครับ FLOKI จะ moon หรือเปล่านะครับ แต่เนื่องจาก meme coin มีการเพิ่มขึ้นอ่ะ ถ้าเกิดวัดกันในราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกัน เป็นผลจากปริมาณของเงินสกุลดิจิตอลนะครับ มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสองแปด ล้านดอลลาร์ ที่ขึ้น ตามนะครับ ทำให้ FLOKI มีการขึ้นตาม แต่ข่าวก็มีส่วนเหมือนกัน เรามาดูในฝั่งของ FLOKI ต่อ Tether นะครับ เป็นกราฟรายวันของ TradingView ด้วยกัน FLOKI ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองพันหกร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ อ่านั้นมาก็ถอยกลับเล็กน้อยนะครับ อย่างไรก็ตามมันยังคงมี การซื้อขายใกล้จุดสูงสุดนี้ มากกว่าราคาต่ำสุดรายวันอยู่ที่ สองพันแปดสิบเจ็ด ที่ ศูนย์สี่ ตัว ฉะนั้นราคาเพิ่มขึ้นของ FLOKI กับแนวโน้มเชิงบวกก็เห็นถึงเหรียญมีมในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มูลค่าของตลาดของเหรียญมีมเนี่ยเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งวันนะครับที่ผ่านมา ต่อจากนั้นตลาดเหรียญมีมนะครับ มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้า ล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ ประมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในกลุ่มของเหรียญมีมมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆมีเหรียญอื่นอีกอย่างเช่น เอ ไอ Dog หรือ เอ อาร์ บี Dog เอ ไอ นะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อย่างไรก็ตาม FLOKI ก็มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่า เอ ไอ Dog อยู่ นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็คือประมาณบวก สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นี่ก็เป็นการรายงานข่าวนะ ดังนั้นวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยนะครับ ใครอยากจะเข้าถึงเหรียญต้นน้ำต่างๆ สามารถที่จะใช้ Mega Swap ได้ นะครับ ผ่านกระดาน Bitget ถ้าท่านใดอยากที่จะสนับสนุนช่อง ผมก็แนะนำนะครับ ในเรื่องของ ตัวของเหรียญ นะครับ บี จี บี ซึ่งเป็นเหรียญของกระดาน Bitget กระดาน Bitget อยู่ที่ สิบสามถึงยี่สิบ นะครับ มีสิทธิ์ขึ้นไปได้อีก ก็แนะนำว่าเหรียญ บี จี บี Stake หรือ Saving ไว้ก็ได้ในการต่อในการซื้อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ ที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เข้ามาดูติดตามคอนเทนต์ในช่องของเรา และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ฝาก เหรียญนะครับ FLOKI Dogecoin แล้วก็ชิบะเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้รวมถึงช่อง Mission New Moon วี พี สำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า FLOKI ชิบะ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ในเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะมีแคมเปญพิเศษ ซึ่ง จะเหลือเวลาไม่กี่วันนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เรามีแคมเปญพิเศษนะครับ ร่วมกับ OKX ก็คือท่านใดที่จะสมัครผ่าน OKX ผ่านลิงก์ Coin New Moon อันนี้นะครับ แล้วก็มียอดฝากขั้นต่ำประมาณ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ ผมขอจำนวนจำกัดแค่ สาม คนเท่านั้น ที่มียอดการเทรดสูงสุดนะครับ รับเหรียญ Luna Classic ไปเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งแสน เหรียญ หรือ หนึ่งแสน Luna Classic แล้วก็รับไปเลยนะครับ ผ่านลิงก์